จักรภพเจริญ อะไรการช่าง โอ้โหทีเด็ดเลยครับ นี่ เอาวันนี้จะรีวิวคันนี้ครับ ยันมา แปลงเป็นอุ้มนะครับ ก็ช่างน้อยไม่อยู่ครับ ช่างน้อยไปไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวให้ ทีมงานอธิบายให้หน่อยว่าทำอะไรมั่งครับ นี่อัดฉีดก่อน ยันมา AW82V รวมสินไทย ทำเพิ่งเสร็จครับ คันนี้ทำอะไรมั่งครับ
ถามตรงถามช่างครับ
อ้าว คนนี้ไม่รู้นะครับเดี๋ยว ช่างที่รู้ก็ไปไหนไม่รู้ครับช่างน้อยไม่อยู่ซะด้วยครับ นี่ครับสวัสดีครับ คันนี้ทำอะไรบ้างพี่
อุ้ม ทำแต่อุ้มอย่างเดียวครับ
ทำแต่อุ้มอย่างเดียว
ครับอุ้ม
พี่บอกหน่อยว่าทำตรงไหนบ้าง
มันก็ มีทำถังอุ้มทำท่อก็แปลงระบบ เป็นมอเตอร์หมดวางปั๊มวางอะไรพวกนี้แหละครับ
อ๋อ กี่ตันนี่อุ้มได้กี่ตัน
ผมว่านี่น่าจะ
ตันหนึ่ง
ไม่สูสีครับไม่เย็นมัน900 โลมั้งแต่900 ไม่ถึงตันอะไร
อ๋อตีไปเลย 1 ตันเนาะ
ตันก็ หนักเลย
นี่ นี่ ติดตั้งใหม่หมดเลยครับนี่ครับ ท่อลำเลียงข้าวครับ ตัวอุ้มก็เป็น เลดนะครับ อันนี้ ถังน้ำมันใช่ไหม ถังน้ำมัน นี่ครับ นิว 2022 ปาดไปนี่เบอร์โทรตามนี้เลยครับใครที่สนใจจะแปลง นะครับ 0821588783 ครับ จักรภพเจริญการช่างครับ นี่ปั๊มอะไรก็ไม่รู้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นชุด control บังคับท่อ นี่ครับ โอ้ แจ๋วเลยครับ โชว์หน่อย โชว์ไอ้ท่อส่งข้าวหน่อย ไหนวางยังไงมันวางยังไง วางปุ๊บนี่วางตรงนั้นเลยครับข้างบน วู้ คือยกไวแต่วะ โอ้ ไหนหมุนหน่อยหมุนแบบส่งข้าวดูสิ อู้ อู้ไวมากเลย ต้องเบาเครื่องไหมเกี่ยวไหม ต้องยกอีกหรือเปล่ายกอีกหรือเปล่า
ต้องให้ช่างเขามาลองหมุนระบบ
เออ ช่างมาลองให้หน่อยครับ อู้เดินท่ออากาศใหม่ด้วยท่อเลสนะครับ เทสให้ดูหน่อย
เดี๋ยวระบบปล่อยเขานะ บางคนมันไวหน่อยเลย
เออไวมากเลยนะ
มันปั๊มเนาะ
ปั๊มแรงเกินเป้า ไวมากเลยฟุตฟาดนั่น โอ้นี่ เออใส่รถผมเลยเอา พัน เออ ท่อประมาณ กี่นิ้วประมาณ6 นิ้วหรือเปล่า6 ถึง 8 นิ้วนั่นนี่ นี่ครับ ใส่รถผมเลยครับ <laughs> อันนี้คือใหม่หมดเลย
ครับใหม่ทุกอย่าง
ชุดนี้ใหม่หมดเลย
ใหม่ทั้งถังทุกอย่าง
โอ้
เออ ทุกอย่าง
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่เนี่ย
นี่จัก อย่างหน่อยก็อะไรผมเป็น9,000ครับ
อ๋อช่างน้อยก็ไม่อยู่ซะด้วยครับ แจ๋วเลยครับ เอาเก็บได้เก็บได้ ใครสนใจก็เบอร์โทรก็ตามนั้นแหละครับ ไอ้นี่น่าจะป้องกันท่อตันหรือเปล่า ไอ้นี่ป้องกันท่อตันเปล่า
ครับเวลามันติด
เวลามันติดเราเปิดตรงนี้ได้
เปิดได้มีสี่ประตู
เปิดตรงไหนไปบ้าง
เปิดนี่ ดู เปิดนี่ เราไม่เปิดข้างบนอีก
มีเปิดบอลอีก
ครับข้างบนอีก
โอ้โห
เวลามันติดท่อติดอะไร
แก้ไขได้
เวลามันยาก
อันนี้กี่นิ้วท่อนี่
ท่อตั้ง7 นิ้วครึ่งครับ ท่อยาว7 นิ้ว
7 นิ้วเหรอ
ท่อตั้งใหญ่ แต่สูงเลย ไปไว
เนาะ แจ๋วเลย เอาเก็บได้ช่าง พับได้พับได้ โอ้ เอ๊ะตัวนี้มันเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไหม นี่ ว่าง ก็จะมียกแล้วก็หมุนนะครับ ปั่น แจ๋วเลย โอ้ยช่างน้อยไม่อยู่เลยไม่ทราบราคาเลยครับ นี่ รถรออีกเพียบครับ นี่คันนี้ครับเทอร์โบคู่ครับ คันใหญ่ครับคันนี้นี่ เครื่องนิสสัน เทอร์โบคู่ ก็ประมาณสัก260แรงม้า ไม่ใช่จะ300ป่ะนี่เทอร์โบคู่เนี่ย โหดจัดครับ คันนี้นี่เกียวนี่เร่งเครื่องเบาๆเองนะ เร่งเครื่องเบาๆไปเรื่อยๆไม่กินน้ำมันเท่าไหร่ เช็ดครับทำความสะอาดครับ ลูกค้ามาเอาวันไหน
ยังไม่รู้เลยครับ
อันนี้รถอยู่ไหนนี่คันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพิ่งมาทำงาน
โอ้เพิ่งมาทำงาน สติ๊กเกอร์นี่สวยครับ สั่งมาจากนครสวรรค์นะนี่สติ๊กเกอร์ เอาละครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับผมสำหรับอูนี้นะครับ มาตรฐานอยู่ครับ เรื่องรถเกี่ยวนะ จักรภพเจริญการช่างนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ